28บางเขนครับ ครับผม26 30 32 34 36กรุงเทพเลยนะครับ ครับผมครับ
น้องอย่าเดินนะคะ
ครับผม ครับ น้องตัดโซ่ให้ผู้หญิงอีกเลยดิ
อ้วนจะเข้าห้องน้ำเรียกแม่นะลูก
ครับ
หนูทำไมไม่เอาหัวไปทางโน้นเพราะรถแล่นไปทางโน้นอ่ะลูก
มองเห็น
เอาหัวไปทางโน้น
จึง
หัวนอนเอาหมอนเบียด
ไม่
เออเอาหมอนไปทางโน้นเออ ต้อง
ฟัง โอ้ ทัวร์และออกจากเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมสัมผัสธรรมชาติ กันนะครับว่าอย่างไหนไปชมเดี๋ยวคงวันนี้บรรยากาศความสนุกสนานกับการนั่งรถไฟแห่งใหม่ ก็ขอให้ทุกคนนั้นสวัสดีที่ของให้มาสุขใจไปด้วยกันนะครับ ใครอยากจะพานั่งรถไฟบรรยากาศนะครับ ใครที่มา ครับก็ขอชื่นชมสัมผัสธรรมชาติให้กับของตัวเอง มาให้การและกันด้วยนะครับ น้องนี่เป็นภาพรถไฟสนุกสนานใครที่มานั่ง ไฟตรงนี้ก็ขอฝากครับขอให้คุณ ปลอดภัยสวัสดีครับ ฟ้า ตามเหยื่อไปที่ยาว ฝา โอ้ ฝา อ้าว
ขอยืมรองเท้าก่อน
ครับพ่อ
ครับ อ้าวทำไมไม่มีคนอ่ะ ทำไมไม่มีคนเขา อ๋อ
เอาข่าวแล้วมาชมกันต่อครับ ตอนนี้มีรุ่น ไฮเฮไฮเฮไฮเฮ มาเฮไฮ นี่คือบทเพลงของแคนนอนกรุ๊ปนะครับจากการรถไฟ แห่งประเทศไทย เดี๋ยวจะได้บรรยากาศ ใจโอ้โห สุดยอด โอ้โห ตามเหยื่อสเปเชีย ยอดข้ามไปได้ มาแล้วเรา สวนสยามไทยกรุงเทพ มา นี่คือภาพสวยๆ ก็เห็นมากเลยครับเห็นมากเลย โอ้ โห โอ้โหมองเห็น
เออไปไม่ได้บอกว่าตรงนั้นเป็นรอยต่อได้ไปไม่ได้นะ
ครับผม
ห้ามเดินนะ
ครับ
อยู่ตรงนี้เลย แล้วรองเท้าก็ไม่ใส่โควิดโคเวิร์ดนะ ห้ามไปโดยเด็ดขาดนะถ้าได้ไปนะทีหลังนะไม่ต้องไปไหนกับแม่เลยนะจะโบนนะ
ครับ เซเว่นอีเลฟ แม่เป็นไงหวาดเสียวเปล่า
วันเดี๋ยวสิ
หวาดเสียวครับแม่
แม่เป็นไงวันเดียว
เต้ก็สุดยอด perfect ที่แปลว่าสุดยอดครับผม
สุดยอดก็ต้องเชื่อฟังถ้าไม่งั้นก็ไม่มีใครนั่งมาด้วยเข้าใจยัง
เข้าใจครับ โอ้ ไม่ฟาด เสียง เออ เออ ฟ้า แล้วโอ้ มองไม่เห็น มอง อ้าวทำไมไม่จอด สถาน อ้าวทำไมไม่จอด
ก็ถ้ามานั่งกับแม่ก็ได้ ถ้ามาดูฝั่งนี้บ้างก็ได้
ใครอยาก
ถ้ามานั่งดูได้ ถ้ามานั่งดูนี่ก็ได้